สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญ Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝนตก มาอีกแล้ว มืดตึ๊บ เขาตากข้าวทีไรก็ได้เรื่องทุกทีค่ะ วันไหนเขาไม่ได้ตากข้าวก็ ไม่มี ไม่มีฝน เหมือนกลัวเขาจะร้อนนะคะ ตึ๊บเลย มืดตึ๊บตื้อเลย อันนี้ก็ไม่มีคนไม่เข้าไป ดูอันเล็ก หรือเปล่า ใช่ขาด มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเนี่ยตากข้าวเห็นไหม ถ้าเขาตากข้าวแล้วก็มาเลยเห็นไหม นั่นแหละ ก็ตากข้าวแล้วก็ฝนก็ตกมาเลย เห็นไหม วันไหนฝนวันไหนไม่ตากข้าวไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีเลย พอเขาตากข้าวก็มา ทันทีทันใดมาช่วยเขากลัวเขาร้อน ทางนี้เก็บหรือยังเนี่ย ทางนี้เก็บหรือยัง ดูสิ เก็บแล้วเพิ่งจะกรีดใหม่ นะฝนตก ฝนตกฝนตก นี่นะฝน โอ้ยสงสารคนตากข้าวเพิ่งจะตาก แบบเอาเอาตากเสร็จก็เก็บช่วยช่วยมันเก็บโอ้โหเหนื่อย หอบกันเป็นแถว เล่นในป่ายาง เล่นในป่ายางกัน ไก่เต็ม ตกมาแล้ว อัปเดตให้ดูฝนตก ตากข้าว พากันช่วยเอาข้าวเข้าโอ้โห สุดยอด เห็นไหม มาลุ้นกันดูว่าจะตกไหม มาลุ้นกัน เห็นไหม มาจากเขมร เนี่ยเขมรอยู่ช่วงนี้ ถ้ามาจากช่วงตรงนี้มันจะเป็นจันทร์ระยองตราด เนี่ยตรงนี้เขมร สระแก้วปราจีน มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเลย นี่เห็นตากข้าว วิ่งช่วยกันเก็บ หอบกันแหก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 เลย เนี่ยมาเก็บดินฟ้าเราเดี๋ยวไปกินดู อร่อยเปล่า แก่แล้วเนี่ยสองลูก เดี๋ยว หาไม้มา มืดตึ๊บมืดตึ๊บ ดูดิ อ้อมไว้หมดแล้ว คุณอย่าหนีนะ อ้อมไว้หมดแล้วค่ะ บอกแล้วอย่าหนี กะเพราไม่ค่อยสวยแล้ว เดี๋ยวก็จะหว่านใหม่ หว่านใหม่ปลูกใหม่ ส่งตลาด ตึ๊บตื้อ ล้อมไว้หมดแหละ